สวัสดีครับวันนี้มากินข้าวเช้าครับ วันนี้ก็มากับคุณยายครับ
สวัสดีจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ
อืม ครับผม วันนี้ตำกุ้งครับ นี่ปอดนก ผัดนกเขาเนาะ ตำกุ้งฝอยอันนี้ก็ผักครับโอ้หลายอย่าง นี่ตบท้ายกับแคตตาลูปครับ อ่ะมากินน้ำกันครับ ครับ ตำกุ้ง มามา ข้าวเช้าครับ อืม
อร่อยแล้วจ้า
อืม
น้ำกุ้งฝอย
อืมวันนี้กินกับคุณยาย กับคน ไปทำงานกลับมาเป็นไข้ง่วงนอนหลาย ปวดขา บนผักคำใหญ่ๆครับ อืม เกลือกับมัน ว่านกอะไรแม่นกเขาวะ นี่จะเป็นขวนกเขา คำนี้ใหญ่ แซ่บครับครับ ข้าวเช้า ทำเองได้เลย กุ้งตำกุ้งแซ่บ นั่นที่ได้กินตำกุ้ง น้องสาวแม่หน้าเนาะเขาเรียกหน้าเนาะไปใส่ อยู่ก็บึงบัว แถวบ้านนี่แหละครับ ก็ได้กันอย่างไรกุ้งฝอย หอม ครับ มาแล้วครับมากินน้ำกัน ลุงอาจก็นำคลิปดีๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็ติดเวลาทำงานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ น้ำฝนแฟนเพจนะครับ YouTube พี่เลี้ยงน้องแฝดนะครับ สวัสดีครับ